สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราก็เป็น part ต่อเนื่องจากเมื่อวานเนอะ EP นี้เป็น EP ที่ 6 นะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ present simple tense ไปกันนะคะ พอจะเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย อ่ะ ทีนี้วันนี้คุณครู ต่อเนื่องนะคะ จากเมื่อวานที่เราเรียนไปที่คุณครูบอกว่าใน tense เนี้ยเราสามารถใช้คำวิเศษในการบอกความถี่เกี่ยวกับการกระทำที่ทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่องได้ด้วย อันนี้เราจะเรียกว่า adverb of frequency นะคะ หรือว่าคำกริยาวิเศษที่บอกความถี่นั่นเอง ทีนี้มาดูกันนะคะ เจ้า adverb of frequency ตัวเนี้ย เราจะใช้ยังไง ก็คือเรามักจะเห็นมันอยู่ใน tense present sim เสมอนะคะ ทีนี้มีคำว่าอะไรบ้าง ก็จะมีคำว่า always แปลว่าเสมอ อันนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณโดยประมาณนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 100%เต็มเลย คำต่อมา usually ค่ะ แปลว่าโดยปกติ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ 75%นะคะ ก็คือทำเป็นปกติอะแหละ แต่ว่าไม่ถึงกับบ่อย ไม่ถึงกับแบบประจำเป็นนิสัยเป็นทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ คำต่อมา often แปลว่าบ่อยๆ อันนี้คิดเป็นประมาณ 50% sometimes แปลว่าบางครั้ง บางที ก็ทำบ้างไม่ทำบ้างอะเนาะ ก็จะประมาณ 25% ต่อมาคำว่า seldom seldom แปลว่าไม่ค่อย อันนี้ก็จะเป็นแค่ 10%นะคะ ส่วนอีกอันนึงจะเป็น never never แปลว่าไม่เคย เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น 0% นั่นเองค่ะ เพราะว่าไม่เคยทำเลยนะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้คำอื่นๆได้อีก อย่างเช่นคำว่า occasionally occasionally แปลว่าบางโอกาสค่ะ ต่อมา rarely แปลว่าน้อยครั้งนัก คำที่สามข้างล่างนะคะ ก็จะแปลว่าไม่ใคร่จะ หรือว่าเกือบจะไม่ คำนี้อ่านว่า hardly ตัวสุดท้าย hardly ever ตัวนี้แปลว่าแทบจะไม่เคยนะคะ เราก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับคำว่า never นั่นเองก็คือเป็น 0% นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้เจ้า adverb of frequency เนี่ย เราจะวางเขาไว้ตรงไหนได้บ้าง อันที่หนึ่งเลย วางอยู่หน้า verb แท้หลัง verb ช่วย verb แท้มีอะไรบ้างอ่ะ ก็อย่างเช่นคำว่ากิน eat หรือว่าคำว่าอ่าน read คำว่าฟัง listen นะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ They often read books. They often read books. พวกเขาอ่านหนังสือเป็นประจำ หรือว่าอ่านหนังสือบ่อยๆ นั่นแหละ often แปลว่าบ่อยๆ นะคะ อีกประโยคนึง Jane often listens to music. Listen ตัวนี้แปลว่าฟัง เจนฟังเพลงอยู่บ่อยๆ นะคะ ทีนี้ครูจะอธิบายคำว่า verb ช่วย เมื่อกี้คือ verb แท้ที่เป็นการกระทำนะคะ หรือว่า action นั่นแหละลูก ต่อมามาดูซิว่าไอ้เจ้า verb ช่วยตัวเนี้ยมีอะไรบ้าง verb ช่วย เช่น is am are can must may เป็นต้นนะคะ ตัวอย่าง There are always a lot of people at the bus stop. There are always a lot of people at the bus stop. มีคนมากเสมอเลยที่ป้ายรถเมล์ตัวเนี้ย หมายความว่าเราผ่านทีไรปุ๊บเราก็จะเห็นคนน่ะอยู่ที่ป้ายรถเมล์ป้ายเนี้ยเยอะแยะเสมอ มาดูคำว่า always กันบ้าง ตัวอย่างที่ให้มา He always gets up early. เขาตื่นแต่เช้าเสมอเสมอเลยค่ะ ต่อมา อีกประโยคนึงนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่าง You must always listen to the teacher. You must always listen to the teacher. คุณต้องฟังครูเสมอ Must แปลว่าต้อง always แปลว่าเสมอ สังเกตตำแหน่งการวางของเขานะคะ ก็คือเขาวางอยู่ที่หลัง verb ช่วยนั่นเอง must ตัวนี้แปลว่าต้องและมันก็คือ verb ช่วยนะคะต่อมานะคะ เราจะมาดูวิธีการแต่งประโยคโดยใช้ adverb of frequency กันค่ะ แบบที่ 1 จะเป็นประโยคบอกเล่านะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย ตัวอย่างนะคะที่เขาให้มา We usually go to school by bus. We usually go to school by bus ก็คือพวกเราไปโรงเรียนโดยรถบัสเป็นประจำ สังเกตนะคะ usually ประธานตามด้วย adverb of frequency แล้วก็จะเป็น verb หรือว่าเป็นกริยาช่องที่ 1 นะคะ อันนี้ จะคล้ายๆกับที่เราใช้อยู่ใน present simple tense นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันเลยเนี่ย เขาบอกว่าเขาไปโรงเรียนด้วยรถบัสเป็นประจำอย่างเงี้ย แสดงว่าเขาไปทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ มาดูอีกประโยคนึง We often watch TV. We often watch TV ก็คือพวกเราดูทีวีบ่อยๆ ต่อมา เขาให้ตัวอย่างมาอีกว่า I usually wake up at 6 o'clock. I usually wake up at 6 o'clock. โดยปกติแล้วเนี่ย ฉันตื่นนอนเวลา 6 นาฬิกา ค่ะ ประโยคต่อมานะคะ I always have breakfast at 7 o'clock. I always have breakfast at 7 o'clock. ฉันรับประทานอาหารเช้าเวลา 7 นาฬิกาเป็นประจำสม่ำเสมอนั่นเอง สังเกตประโยคนะลูก เมื่อกี้เป็นรูปของประโยคบอกเล่า ต่อมาเราจะพูดกันในรูปของประโยคปฏิเสธนะคะ โดยเขาจะให้คำว่า often กับ always มา เพราะฉะนั้นตัวอย่างก็คือไอ้เจ้าสองคำนี้มันจะอยู่ข้างหลัง not วิธีการใช้นะคะ เราก็จะดูตัวอย่างประกอบเลย ก็คือ he doesn't always get up early. He doesn't always get up early. เขาไม่ได้ตื่นเช้าเสมอไปนะ ที่ข้างล่างอะลูกในกรอบกลมๆสีเหลืองๆนะคะ มันจะมีรูปย่อมาให้หนูดู does not เราก็จะย่อได้เป็น doesn't ตัวนี้นะคะ ก็มักจะใช้คู่กับประธานที่เป็นเอกพจน์ he she it นะคะ อีกคำหนึ่ง do not เราก็จะเป็นคำว่า don't มันแปลงร่างออกมาเป็นในรูปย่อก็จะได้เป็นคำว่า don't อันนี้ก็ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ในรูปของประโยคปฏิเสธมีอีก ตัวอย่างที่ให้ I'm not often late for work. I'm not often late for work. ฉันมาทำงานสายไม่บ่อยนักหรอก สังเกตเกร็ดข้างล่างนะคะ ในกล่องสีเหลืองๆเหมือนกันเลย อันนี้เขาจะเป็น verb to be ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็น is เป็น am เป็น are แต่มันอยู่ในรูปของประโยคปฏิเสธ จึงเป็น is not are not am not นะคะ is not เราก็เขียนในรูปย่อออกมาได้เป็น isn't อันนี้ก็ใช้กับประธานเอกพจน์ are not เราจะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ รูปย่อของเขาก็จะอ่านว่า aren't คำสุดท้าย am not ตัวนี้ am จะใช้กับ I ได้เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ใช้กับคำอื่นไม่ได้ ใช้กับประธานตัวอื่นไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ทีนี้ มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างเขาบอกอีกว่า they are not often watch TV หรือเราจะอ่านได้อีกแบบนึงก็คือ they aren't often watch TV พวกเราดูทีวีไม่บ่อยนักหรอก อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ He isn't usually ride a motorbike. He isn't usually ride a motorbike. เขาไม่ได้ขี่รถจักรยานเป็นประจำ สังเกตคำว่า isn't นะคะ ตัวนี้รูปเต็มก็จะมาจาก is not นั่นเองค่ะ แบบที่ 3 เราจะใช้ในประโยคคำถาม เวลาเจ้า adverb of frequency เนี่ย มันจะอยู่ที่ในประโยคคำถามเนี่ย เรามักจะเอาเขาอะไปวางไว้หลังประธานเสมอ แต่ต้นทางนะคะ เราจะใช้ verb to do ในการตั้งเป็นประโยคคำถามนะคะ ตัวอย่างที่ให้มาใช้ verb to do ข้างหน้าคือคำว่า do Do you always walk to work? ทีนี้เขาถามว่าคุณเดินไปทำงานเสมอใช่ไหม สังเกตไอ้เจ้าตัวแดงๆนะคะคำว่า always นะคะ จะอยู่ข้างหลังประธาน ในที่นี้ประธานคือคำว่า you ก็เลยได้เป็น do you always walk to work? Do you always walk to work? คุณเดินไปทำงานเสมอใช่ไหม หลังจากหมดไปแล้วนะคะ ทีนี้มันก็จะมีคำเพิ่มขึ้นมาให้หนูลองสังเกตอีกอย่างเช่น คำแสดงความถี่หรือแสดงความบ่อย หรือว่าการแสดงเวลาอื่นๆน่ะ มันจะมีอีกเยอะแยะเลย เราจะเรียกเขาว่ากลุ่มคำผสมนะคะ อย่างเช่นคำว่า every day every month every year นะคะ every แปลว่าทุกๆ ทุกๆวัน ทุกๆเดือน หรือทุกๆปี บรรทัดต่อมาเป็นคำว่า twice a day twice a month twice a year twice ตัวนี้แปลว่า2ครั้ง 2ครั้งต่อวัน 2ครั้งต่อเดือน หรือว่า2ครั้งต่อปีนะคะ บรรทัดต่อมาคำว่า during during the summer หรือว่า during the winter during แปลว่าระหว่างค่ะ ก็จะเป็นระหว่างฤดูร้อนเนาะหรือว่า during the winter ตัวนี้ก็จะเป็นระหว่างฤดูหนาวนะคะ อันสุดท้ายจะเป็นคำว่า in the morning in the afternoon in the evening เนี่ยก็แปลว่า ในตอนเช้า ในตอนบ่าย หรือว่าตอนเย็น อ๋อ ทีนี้ครูอยากให้หนูฟังเวลาอ่านนะคะ ว่าบรรทัดสุดท้ายเนี่ย ครูอ่านเป็นเวลาเช้า ครูอ่านว่า in the morning ถูกไหมลูก แต่ทำไมเวลาอ่านคำว่าตอนบ่ายกับตอนเย็นครูไม่อ่าน the ล่ะลูก In the afternoon กับ in the evening พอจะตอบกันได้ไหมคะ เฉลยให้นะคะว่าทำไมครูถึงอ่าน the ตัวนี้เป็น the ก็เพราะว่าข้างหลังเป็นสระนั่นเองค่ะ afternoon มันจะเป็นตัว a และ evening ตัวนี้จะเป็นตัว e เราจึงไม่อ่านเหมือนคำว่า the morning นั่นเองตัวอย่างนะคะ จะมีตัวอย่างมาให้หนูอยู่อันนี้ก็คือ they brush their teeth twice a day. They brush their teeth twice a day. Twice ตัวนี้แปลว่า2ถูกไหมลูก ก็เลยจะแปลว่า พวกเขาแปรงฟันวันละ2ครั้ง brush แปลว่า แปรงอีกตัวอย่างหนึ่ง She washes her clothes in the morning. เธอซักผ้าในตอนเช้า อีกรอบนึงนะคะ She washes her clothes in the morning. เธอซักผ้าในตอนเช้า แสดงว่าเธอต้องซักผ้าบ่อยๆ แน่เลยใช่ไหมแต่จะซักเฉพาะตอนเช้านั่นเองมาดูเราเอา adverb มาขึ้นต้นประโยคบ้าง เช่นตัวอย่าง On Monday morning we go to church. Church ตัวนี้แปลว่าโบสถ์ On Monday morning we go to church. ทุกวันอาทิตย์เนี่ยตอนเช้าเราไปโบสถ์กัน ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เขาให้มาว่า she drinks milk every day. She drinks milk every day. เธอดื่มนมทุกวัน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จบไปอีกหนึ่งเรื่องนั่นเองนะคะสำหรับเนื้อหาของสัปดาห์นี้เราก็เรียนหมดเรียบร้อยแล้วแต่ครูมีใบงานเอาไว้ให้หนูๆทำกันนะคะ ก็ยังไงก็ให้พวกหนูทดลองทำลงไปในใบงานนะคะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าควรที่จะทำด้วยตัวเองนะคะจากนั้นนำมาส่งคุณครูในวันพุธถัดไปก็คือพุธหน้านั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ